Record วิดีโอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับครูธิดาฮาปุญใจอีกครั้งกับวิชาเชื้อเพลิงเพื่อการคมนาคม ตอนนี้เราอยู่กับห้อง3/12นะคะ วันนี้เราจะขึ้นในหน่วยที่3กัน ก็คือสถานการณ์พลังงาน ทั้งใน ประเทศไทยแล้วก็ทั้งในโลกของเรานะคะ
อนุญาตค่ะ
จ๋า
34แล้วค่ะ
34มาแล้ว โอเค34ส่งในแชทซูมอีกทีค่ะว่า34มาแล้วเนาะเดี๋ยวครูบันทึกแชทอีกทีนะคะ สรุปแล้ววันนี้มาครบถ้วนนะคะ เรามีเวลาอีกประมาณ30นาที แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องออกไปรับประทานอาหารใช่ไหมคะเนาะออกไปรับประทานอาหารกัน ทีนี้ หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จนะคะ วันนี้ครูให้เป็นวัน free time ของพวกเรา พวกเราไม่ต้องเข้าคาบ5ใครดีใจ กดไลค์มาหน่อยค่ะ แสดงความรู้สึกหน่อยค่ะ ครูขอให้เป็น free time ให้กับเด็กๆที่น่ารักของครูนะคะ ครูจะขอสอนแค่คาบ4เราพอละ นะคะดังนั้นเด็กๆก็จะมีเวลากินข้าวแล้วก็พักผ่อนคุยกับเพื่อนบ้างทำงานตัวเองค้างๆหรือคุยกับคนที่เรารัก นะคะ พ่อคุณแม่นะคะ จะได้ไม่เร่งรีบเกินไปเป็นเหมือนกับ small bonus ให้นะคะ แต่ตอนนี้ครูขออีกสักประมาณ15นาทีชวนเด็กๆเกริ่นนำดูหน่วยที่3นิดนึงนะคะโอเคตอนนี้ครู record วิดีโอไว้ ใครที่เข้ามาทีหลังนะครูจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าวันศุกร์บ่าย 2:30วันศุกร์บ่าย 2:30ครูจะใช้โปรแกรม Quizizz ในการสอบหน่วยที่2หน่วยผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียมนะคะไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติเอาไปใช้ทำประโยชน์อะไร ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบเอาไปใช้ทำประโยชน์อะไรและทั้งก๊าซธรรมชาติกับน้ำมันดิบนั้นต่างก็ส่งผลกระทบอย่างไรต่อสุขภาพสิ่งแวดล้อมสัตว์ พืชอะไรต่างๆนะคะ ให้เด็กๆลองกลับไปทบทวนมาซึ่งในตัวข้อสอบ Quizizz ที่ครูจอยจะเอามาทดสอบลูกนะ มาคัดเอามาจาก ตัวข้อสอบที่ทั้ง3ห้องแต่งนะคะแต่งมาใน Google Doc ก็คือ 3/10 3/11 3/12 นะคะดังนั้นก่อนหน้าจะถึงวันศุกร์เด็กๆอาจจะคุยกันก่อนก็ได้ว่าเอ๊ะเธอแต่งอะไรกันบ้างอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเผื่อมีบางคนเขา น่าจะเซฟไฟล์ไว้อะไรเงี้ยครูไม่ห่วงความรู้นะ ก็ช่วยกันได้นะคะโอเคไหม แต่ตอนที่เด็กๆสอบอ่ะ
ครับ
ครูจะอยากให้เด็กๆซื่อสัตย์นะคะว่าคะ
ครับมีกี่ข้อเหรอครับ
ครูเจตั้งใจจะแต่ง50ข้อ60นาที ไหวไหม ข้อละนาทีกว่า
ครูคะสัก40ข้อไม่ได้เหรอคะ
ได้40ก็ได้อ่ะ40ข้อแล้วก็ ชั่วโมงหนึ่งนี่เหรอ
ค่ะ
แต่มันง่ายนะแก้ม <laughs>
<laughs>
มันไม่มีคำนวณด้วยนะ
ไม่
เผื่อ
ปกติ
เป็นไร
โจทย์มันยาวค่ะครูจะได้นั่งอ่าน
ครูคะมันเผื่ อมันสะเพร่าค่ะครูแบบ
อ๋อ
อ่านวูบเดียวแล้วก็แบบไปเลยอะค่ะครูมันต้องมีเวลามาทวนนะคะ
เออ ได้
อย่างเช่นข้อของเตยค่ะครูยาวมาก
ขอโทษ
งั้นถ้าอย่างนั้นก็
หนูเชื่อว่าข้อ
เอาตามที่เด็กๆเสนอเนาะก็คือแต่ง40ข้อพอละแล้วก็ให้เวลา60นาทีนะคะโอเคดีไหมคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า โอเค นะคะขอบใจมากที่เด็กๆเสนอมา ก็ยังไม่เจอห้อง10กับ11ก็เอา จาก3/12นี่แหละตัดสินใจละเอา40ข้อพอ60นาทีนะคะ เด็กๆอย่าลืมเวลานะลูกนะครูจะกลัวเด็กๆลืมเวลา นะจะได้สอบพร้อมกันกับเพื่อนแล้วก็เวลาสอบเนี่ยครูขอให้ลูกซื่อสัตย์ด้วยนะคะครูคิดว่าความซื่อสัตย์เนี้ย มันจะอยู่ในใจเรา มันไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเป็นยังไงแต่เราตัวเราจะรู้ดีนะคะโอเค ครูจะขอเกริ่นบทที่3หน่อยนะจ๊ะ นี่นะคะอันนี้ครูจะเอามาจากคลิปวิดีโอที่ครูจะใส่ไว้ในคลาสรูมนะคะก็คือคลิปแรกเลยในหัวข้อนี้นะคะ หัวข้อ 3.1 นะคะครูจะเอามาจาก 3.1 ก็คือสถานการณ์พลังงานของโลกและของประเทศไทยนะคะเมื่อคลิกเข้าไปนะคะจะเจอกับสถานการณ์พลังงานของโลกก่อนนะคะมาดูคลิปวิดีโอกัน ความยาวอยู่ที่5นาทีค่ะ
พลังงานบนโลกของเราตอนนี้มาถึงจุดที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญและใส่ใจ สถานการณ์น้ำมันของโลก ถึงแม้จะมีการใช้ถึง 88.67 ล้านบาร์เรลต่อวัน และมีปริมาณสำรองถึง 1.7 ล้านล้านบาร์เรล แต่เรากลับใช้น้ำมันมากกว่าปริมาณที่ผลิตได้ เมื่อคำนวณดูแล้วคาดว่าเหลือใช้อีก 52.5 ปีเท่านั้น กลุ่มประเทศเอเชียแปซิฟิก เป็นภูมิภาคที่ผลิตน้ำมันได้น้อย แต่มีการใช้ในปริมาณที่สูง จากเหตุการณ์สงครามในกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง ส่งผลกระทบด้านปริมาณการผลิต และการปรับตัวสูงขึ้นของราคาน้ำมันอีกด้วย กลุ่มประเทศตะวันออกกลางที่มีการส่งออกน้ำมันสูงสุด ส่วนใหญ่จะส่งมายังภูมิภาคเอเชีย ซึ่งประเทศจีนมีการนำเข้าถึง 7.1 ล้านบาร์เรลต่อวัน สถานการณ์ก๊าซธรรมชาติของโลก แหล่งก๊าซธรรมชาติของโลกมากกว่า 70% อยู่ที่ตะวันออกกลาง ยุโรป และยูเรเชีย ในปี 2014 ทั่วโลกมีการผลิตก๊าซธรรมชาติอยู่ที่ 3,460.6 พันล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี และมีปริมาณการใช้ 3,393 พันล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี คาดว่าเหลือใช้ได้ 54.1 ปี โดยก๊าซธรรมชาติส่วนใหญ่จะถูกนำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าและภาคการขนส่ง จึงทำให้ภาพรวมการใช้ก๊าซธรรมชาติทั่วโลกมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นถึง 1.6% ในปี 2014 ส่งผลให้ราคาของก๊าซธรรมชาติค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น สถานการณ์ถ่านหินของโลก ประเทศในกลุ่มยุโรปและยูเรเชียมีปริมาณถ่านหินสำรองมากที่สุด ในปี 2014 มีการผลิตถ่านหิน 3,933.5 ล้านตัน เทียบเท่าน้ำมันดิบ และมีปริมาณการใช้ 3,881.8 ล้านตัน เทียบเท่าน้ำมันดิบ คาดการณ์ว่าเหลือใช้ได้ประมาณ 110 ปี หากดูในภาพรวมแล้ว พบว่าโลกของเรามีอัตราส่วนการใช้พลังงานจากแหล่งต่างๆ ดังนี้ เมื่อพิจารณาสถานการณ์การใช้พลังงานในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน ประเทศมาเลเซียมีการผลิตไฟฟ้าจากการใช้ก๊าซธรรมชาติมากที่สุด ในอนาคตยังมีแผนจะเพิ่มการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน และใช้พลังงานหมุนเวียนผลิตไฟฟ้าในสัดส่วนที่มากขึ้น ประเทศสิงคโปร์ไม่มีทรัพยากรที่จะใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้ามากนัก เน้นการนำเข้าก๊าซธรรมชาติและ LNG จากต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำใหญ่ที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียน ปัจจุบันได้ดำเนินการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำประมาณ 170 แห่ง เพื่อจำหน่ายไฟฟ้าให้ครอบคลุมทั่วประเทศ และรองรับโครงการอาเซียนพาวเวอร์กริด ประเทศเมียนมา มีศักยภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้ามาก เนื่องจากมีทรัพยากรธรรมชาติอย่างล้นเหลือ มีการส่งออกกระแสไฟฟ้าให้กับจีนและไทย ประเทศไทยมีอัตราการใช้พลังงานเชิงพาณิชย์ขั้นต้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ต้องพึ่งพาพลังงานจากต่างประเทศ ประเทศไทยมีปริมาณการนำเข้าพลังงานถึง 57% ปี 2015 มีการใช้น้ำมันสำเร็จรูปสูงที่สุด 55% รองลงมาคือไฟฟ้า 32% พลังงานถูกใช้ในภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมมากที่สุด โดยประเทศไทยมีโรงงานควบคุมเพียง 4% และอาคารควบคุมไม่ถึง 1% แต่ใช้พลังงานสูงถึง 60% และ 24% ของการใช้พลังงานขั้นสุดท้ายปี 2015 ตามลำดับ หากพิจารณาปัญหาด้านพลังงานของโลกและอาเซียนที่ส่งผลต่อประเทศไทย ประเทศจีนขยายตัวทางด้านกลุ่มอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อย่างรวดเร็ว นอกจากจะส่งผลให้ความต้องการน้ำมันและถ่านหินสูงขึ้นแล้ว ยังก่อให้เกิดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้นด้วย ประเทศอิหร่านผลิตน้ำมันดิบเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ปริมาณน้ำมันดิบล้นตลาด และโครงการอาเซียนพาวเวอร์กริดก็ยังไม่มีความคืบหน้า ในประเทศไทย การผลิตและความต้องการการใช้ไฟฟ้าในหลายภูมิภาคไม่สมดุลกัน และด้วยสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว ปริมาณการใช้ไฟฟ้าทั่วประเทศจึงสูงมาก นอกจากนี้ราคาน้ำมันดิบที่ลดลงอยู่ที่ 30 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล แหล่งน้ำมันดิบในอ่าวไทยเริ่มลดกำลังการผลิต ข้อมูลพลังงานที่ได้กล่าวมาในขั้นต้น ส่วนใหญ่จะถูกนำมาใช้ในโรงงานและอาคารควบคุม ที่มีอยู่ประมาณ 8,519 แห่งทั้งประเทศ ซึ่งหลายแห่งยังไม่มีการบริหารจัดการพลังงานที่ดีพอ ดังนั้นสิ่งที่เราจะร่วมมือกันทำให้สถานการณ์ด้านพลังงานของประเทศมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น คือการเพิ่มศักยภาพการจัดการพลังงานอย่างเป็นระบบและมีแบบแผน ซึ่งจะส่งผลให้การอนุรักษ์พลังงานของประเทศมีประสิทธิภาพมากขึ้น สุดท้ายนี้ การอนุรักษ์พลังงานอาจจะเป็นแค่เรื่องทางเทคนิค แต่การวางแผนและการตัดสินใจของบุคลากรระดับผู้บริหาร คือปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการใช้พลังงานขององค์กรที่สำคัญที่สุด
โอเค อันนี้คือคลิปเดียวเลยที่ครูจอยจะเปิดให้ลูกดู สรุป เด็กๆเห็นแนวโน้มการใช้พลังงานของทั้งบ้านเรา แล้วก็เพื่อนบ้านรอบๆเราไม่ว่าจะเป็นพม่า ลาว จีน สิงคโปร์ มาเลใช่ไหมคะเด็กเห็นการใช้พลังงานของแต่ละที่และการผลิตพลังงานของแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลยเอางี้นะคะเนาะ อย่างเมื่อกี้ พม่ามีทรัพยากรอยู่เยอะ ผลิตไฟมาขายให้ประเทศไทยอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะคะน้องชายครูรู้จักกันตอนที่ครูยังไม่ได้ย้ายมาอยู่จากคำเนาะ เขาก็ตอนแรกเขาเป็นนักศึกษาเนาะเขา จบนักศึกษาเสร็จแล้วปุ๊บเขาน่าจะต่อครูฟิสิกส์แต่เขาไม่ทำละ เขาไปทำอะไรนะ เกี่ยวกับโรงไฟฟ้าที่ประเทศลาว โรงไฟฟ้าที่ประเทศลาว มันเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำที่ใหญ่มากแล้วก็ต้องการแรงงานคนไทยอย่างมากเลยเพราะที่ลาวอ่ะเขาเชื่อมั่นและนับถือว่าคนไทยอ่ะเก่ง แล้วคนไทยอ่ะก็คือเหมือนกับรอบคอบอะไรเงี้ยนะคะเจ๋งอะไรเงี้ยเขาก็มักจะจ้างแรงงานจากไทยไปนะคะไปช่วยดูแลระบบนะคะเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆอันนี้เรื่องจริงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลาวเป็นพม่าเงี้ยก็จะมีแรงงานที่เป็นคนไทยเป็น head manager เป็นระดับหัวค่ะคอยควบคุมดูแลอยู่ตรงนั้นก็เยอะนะคะ ก็เหมือนเป็นเพื่อนบ้านกันด้วยอย่างเงี้ยก็ควบคุมดูแลการผลิตการสร้างนะคะ เห็นไหมคะ ในขณะเดียวกันค่ะเอ้ยทำไมคนไทยออกไปทำให้ลาวไปทำให้พม่า ก็ในประเทศไทยเห็นภาพที่ภาพอ่าวไทยเมื่อกี้ไหมคะ ภาพที่อ่าวไทยจะเห็นว่าเขาพูดเลยในปี 2014 นะ ตอนนี้มันเป็นปีอะไรละ 2021 ใช่ไหมคะ ในปี 2014 นะ แนวโน้มกำลังการผลิตที่อ่าวไทยอ่ะลดลงจริงๆ อย่างที่ในคลิปวิดีโอเลย แล้วลองคิดดูเจอโควิดเจออะไรอีกเนี่ยนะคะกำลังการผลิตยิ่งลดลงไปใหญ่เลย ไม่ใช่แค่ ทรัพยากรธรรมชาติใต้น้ำที่มันลดลงแล้วอย่างเงี้ยนะคะมันเกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจของเราอีกนะคะ เงินทุนที่มาใช้ในการ support ในการขุดเจาะอีกอย่างเงี้ยเราแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะเนาะทั้งหมดทั้งมวลค่ะครูสรุปสั้นๆแบบนี้แหละว่า ครูจะให้ทุกคนทำงานงานหนึ่งนะคะ งานง่ายๆเหมือนเดิมนะงานง่ายๆเหมือนเดิม ถ้าตัวอยากจะทำวันนี้ก็ทำตัวไม่อยากทำเตื้อตัวก็ยังไม่ต้องทำยาวๆเลย นะคะ ให้เวลาจนถึงวัน อาทิตย์เที่ยงคืน ให้เวลาจนถึงวันจันทร์เลยแล้วกัน วันจันทร์เที่ยงคืนจันทร์หน้าเลยนะ ให้ทำอะไร ท้ายคลิปอะนะคะท้ายคลิปมันจะบอกว่า ท้ายคลิปเนี่ยนะคะเด็กๆเขาจะพูดถึง หลายหลัก เขาจะพูดถึงว่าไฟฟ้าที่ผลิตได้อย่างมายากลำบากแถมยังไม่พอประเทศไทยยังต้องไปซื้อไฟฟ้าจากพม่าอีกเนี่ย แต่ว่าไฟฟ้าที่ซื้อมาหรือผลิตมาเนี่ยนะคะเอามาใช้กับอะไร ใช่ไหมท้ายๆคลิป เด็กๆอาจจะไปดูซ้ำก็ได้นะเดี๋ยวครูสรุปตรงนี้ให้ฟังนิดนึงก่อนว่าไฟฟ้าที่ผลิตก็แบบ ผลิตด้วยทรัพยากรที่เหลืออันน้อยนิดอยู่แล้วแล้วยังไม่พอเอาตังไปซื้อไฟฟ้าจากพม่าอีกเนี่ยแต่พอได้ไฟมาแล้วอะค่ะก็กลับ เอาไปใช้กับสามกลุ่มหลักด้วยกันก็คือโรงไฟฟ้าใช่ไหมคะโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ออฟฟิศที่มันเป็นออฟฟิศสูงๆอะ อย่างเช่นเหมือนตึกใครเคยไปแถวแยกศาลเด็กไหม มันก็จะมีอาคารสูงๆเต็มไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมที่เซ็นทรัลเฟสห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสบิ๊กซีหรือแม้แต่ออฟฟิศของไทยประกันชีวิตสีชมพูเนี่ยนะคะคือออฟฟิศลักษณะนั้นนะคะคือใช้ไฟเยอะมากต่อวันค่ะลูกต่อวัน หรือแม้แต่โรงพยาบาลที่ต้องเปิดไฟหรือ standby เครื่องมือต่างๆที่ต้องใช้ไฟไว้ตลอด ซึ่งเนี่ยเราใช้ไฟ กับอาคารสูง อย่างเงี้ยเยอะมากในประเทศไทย แต่ไร้ซึ่งการบริหารจัดการที่ดี นักเรียนย้อนกลับไปฟังท้ายคลิปเถอะเขาบอกว่าไม่มีการบริหารจัดการการใช้ไฟฟ้าที่ดี ดังนั้นจึงทำให้ค่าไฟของประเทศไทยสูงปรี๊ดเลยนะคะ ดังนั้นงานที่ครูอยากจะให้พวกเราทุกคนออกไปช่วยกันหาก็คือ มันมีเทคโนโลยีไหนบ้างที่มาช่วยจัดการทำให้ไฟฟ้าการใช้ไฟฟ้าของบริษัทนั้นลดลง มันมีแนวทางแนวคิดไหนบ้างที่ช่วยทำให้ โรงพยาบาลนั้นใช้ไฟลดลง ที่เป็นจุดขายของเขาอะค่ะ นะคะ เข้าใจไอเดียไหมคะ เปิดโอกาสให้ถามค่ะ นะคะ มีคนถามไหมคะ ถ้าไม่มีคนถามครูถือว่าทุกคนเข้าใจงานแล้วนะ ดังนั้นให้ทุกคนส่งเป็นลิงก์บทความลิงก์ข่าวหรือเป็นลิงก์ เนื้อหา ของบริษัทนั้นขององค์กรนั้นของโรงงานนั้น นะคะ ว่าเขามีแนวปฏิบัติยังไงแล้วเขาลดค่าไฟได้จริงๆนะคะ ซึ่งครูขอตั้งเงื่อนไขอีกนิดนึงก็คือขอให้ เป็นปีคริสตศักราช 2559 จนถึง 2564 ขอเป็นข่าวหรือเป็นแผนพัฒนาในช่วง 2559 ถึง 2564 หรือจะเป็นการวางแผนพัฒนาเพื่อให้ลดค่าไฟในแบบยั่งยืนในอีก 10 ปีข้างหน้าก็คือยาวไปจนถึง 2574 ก็ได้นะคะ เป็นแผนพัฒนาเพื่อลดการใช้ไฟค่ะ ของโรงงานของบริษัท ของโรงพยาบาล ของ สำนักงานอะไรที่มันใช้ไฟเยอะๆนะคะ เป็นแผนพัฒนาเพื่อลดค่าไฟ นะคะ โอเค เมื่อกี้เหมือนจะมีคนถามได้เลยจ้ะ กูจะหยุดพูดให้ลูกถาม เผื่อหนูงงงาน มีไหมคะ มีถามไหมคะ ถ้าไม่มีถาม ถ้าอย่างนั้นงั้น
ครูครับ
จ๋ามาเลย
ให้เป็นวิธีประหยัดนี้หรอครับ วิธีการประหยัดไฟอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นวิธีการประหยัดของหน่วยงานค่ะ ไม่ใช่ของภาพรวมที่เขาประชาสัมพันธ์ต้องช่วยกันปิดไฟไม่ใช่นะ
ของในหนึ่งองค์กรอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับครู
ใช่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 ของในหนึ่งองค์กรใช่
ในบริษัทนี้ใช่ไหม
แล้วก็ต้องบอกชื่อองค์กรนั้นด้วย
อ๋อโอเคครับ
สมมุติหนูได้แผนหนูไปล้วงแผน ของการลดค่าไฟของไทยประกันชีวิตสาขา แยกศาลเด็กเชียงใหม่ หนูไปล้วงแผนตรงนี้มาได้อ่ะหนูส่งมาเป็น PDF ส่งมาเป็นลิงก์ส่งมาเป็น คลิป เป็นคลิปเป็นวิดีโอได้หมดเหมือนอ้ำจะถามอ้ำถามเลยนะจ๊ะ
ครูคะ ต้องสรุปไหมคะหรือว่าส่งแค่ลิงก์เฉยๆ
อ๋อขอบคุณมากอ้ำ ต้องสรุปในความคิดเห็นส่วนตัวค่ะแล้วจึงจะกดส่งค่ะ การสรุปนะคะเช่นเดิมก็คือสรุปอย่างน้อย50คำขึ้นไปค่ะ สรุปเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับแนวทางการลดค่าไฟขององค์กรนั้นค่ะ จะเป็นโรงเรียนก็ได้นะจะเป็นโรงพยาบาลก็ได้นะ จะเป็นโรงงานก็ได้ หรือจะเป็นบริษัทก็ได้บริษัทที่มันใหญ่ๆสูงๆตึกหลายๆชั้น TOT True Move ที่มันเป็นสำนักงานใหญ่อ่ะ แน่นอนว่าเขาต้องเปิดไฟเพื่อจ่ายเข้ากับ คอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตหรือเทคโนโลยีของเขาอ่ะตลอด 24 ชั่วโมงเอ๊ะแล้วเขามีวิธีการบริหารจัดการค่าไฟอย่างไร ทีนี้ ในงานสุดท้ายที่ครูสั่งนี้ ครูจะขอฟังทุกคนในการนำเสนอด้วยนะคะอย่างน้อยก็ไม่เกินคนละ2 นาที ดังนั้นเด็กๆก็เตรียมตัวนำเสนอด้วยนะคะมาเม้าท์มอยให้ครูให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าหนูไปเจออะไรมาเด็ดๆอย่างเงี้ยค่ะโอเคเนาะแล้ววันนั้นครูจะขอบันทึกวิดีโอไว้ด้วยนะคะ ว่าเด็กๆนำเสนอเรื่องราวสิ่งที่เด็กไปสืบค้นมาเอามาเจ๋งๆเลยนะลูกย้ำอีกทีนะ
แล้วต้องเปิด
ขอปีตั้งแต่
ไหมคะ
ขอปีใหม่ๆหน่อยนะคะปีที่ใกล้กับปี 2564 เราเนี่ยค่ะว่าไงลูก
แล้วต้องเปิดกล้องนำเสนอไหมคะ
ก็ถ้าลูกเปิดกล้องได้ครูจะอยากให้เปิดกล้องเพราะว่าเวลานำเสนอแล้วเปิดกล้องไปด้วยเนี่ยมันเห็นอริยบถมันเห็นปากเราขยับนั่นนู่นนี่ครูว่ามันเป็นธรรมชาติอะ แต่ถ้ามัน
โอเคค่ะ
เปิดกล้องไม่ได้จริงๆอย่างเงี้ยนะคะ แบบเขาใช้ PC ครูก็ไม่ควรไปบังคับเขาแหละจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้า ครูอยากให้เป็นลักษณะเล่าให้ครูฟังนะไม่อยากให้ก้มอ่านอยากแบบเล่าให้ครูฟังเหมือนตอนเนี้ยครูเล่าให้เด็กๆฟังเนี่ยเห็นไหมเด็กๆจะเห็นว่าครูมองกล้องเห็นไหมคะ เห็นไหม นะครูมองกล้องพอครูมองกล้องปุ๊บมันเป็นธรรมชาติอะค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเนยวรัญญานะคะหนูเลขที่34นะคะอย่างเงี้ย สิ่งที่หนูอยากจะเล่าให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆฟังก็คือเนี่ยมันมีบริษัทชื่อว่า XYZ คือบริษัทนี้เจ๋งมากเลยค่ะเพื่อนๆอยากจะเล่าให้เพื่อนฟังอย่างนี้คือว่าบริษัทเนี้ยมันใช้อยู่ทั้งหมด8มาตรการในการลดการใช้ค่าไฟค่ะอะไรอย่างเงี้ย คือมาตรการแรกนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะจำไม่ได้ขอดูแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยสมมุตินะคะก็คือแบบเป็นธรรมชาติไม่ต้องเกรงอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเด็กๆเกรงและเด็กก้มอ่านจะเป็นลักษณะนี้ มาตรการที่หนึ่งคือเป็นเกี่ยวกับให้พนักงานทุกคน ให้พนักงานทุกคนห่อข้าว มาเองเพื่อประหยัดไฟในการ เปิดปั๊มน้ำในการล้างภาชนะ เห็นไหมคะแตกต่างกันนะถ้าเด็กก้มอ่านเนี่ยนะคะมันจะไม่มี eye contact กับกล้องเห็นไหมคะ เข้าใจครูเนาะ อ่ะ มีคำถามไหมคะถ้าไม่มีคำถามก็ ครูจะปล่อยแล้วนะเนี่ย <laughs> ปล่อยเร็วไปไหมเนี่ย
ครูครับขออนุญาตครับ
<laughs> เชิญจะฟัง
ครูครับถ้าซ้ำกันถ้าลิงก์ซ้ำกันนี่เป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
สมมติว่า ครับขอบคุณครับ
จ้า มีอีกไหมจ๊ะ เด็กๆอาจจะได้ข้อมูลจากการถามก็ได้นะ อย่างเช่นข้างบ้านเราเนี่ยมีคุณน้าที่เขาทำนิคมอ่ะ ทำโรงงานอะไร ในนิคมอ่ะ แล้วเขาอยู่ในฝ่ายแผนกเกี่ยวกับ electric electro หรือเป็นระดับหัวหน้าอย่างเงี้ยอาจจะได้มาจากการสอบถามเขาก็ได้นะคะนี้เวลาสอบถามเขาอ่ะขออนุญาตอัดวิดีโอไว้ด้วยหรือว่าขออนุญาตบันทึกเสียงไว้ด้วยแล้วแต่เขาจะอนุญาตอย่างเงี้ยค่ะแล้วเด็กๆค่อยเอาคลิปวิดีโอนั้นมาลงใน classroom อย่างเงี้ยมันก็จะเจ๋งมากเลย ครับยิวเชิญครับ
ผมอยากทราบว่าเราสามารถนำข้อมูลนั้นมาเรียบเรียงลงในสไลด์แทนได้ไหมอ่ะครู
ได้ครับได้
โอเค
อุ้ยเจ๋งเลยแหละเออแต่ครูไม่กล้าสั่งเพราะหลายๆคนเขาก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นภาระไงยิวครูก็เลยไม่กล้าสั่งแบบนั้นจ้ะ
ขอบคุณ
แต่ถ้ายิวสะดวกทำยินดีค่ะเพราะยิวจะเตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะนำเสนอไปด้วยใช่ไหมล่ะอ๋อเก่งมากค่ะ
ครับ
ครูให้พวกเราอิสระเลยนะคะ ถ้าชอบแบบที่ยิวนำเสนอนะคะว่ายิวจะเอามารวบรวมให้กลายเป็นสไลด์ใน PowerPoint ก่อนหรือใน Canva ก่อนแล้วก็มาเมาส์มอยให้ครูจอยฟังอย่างเงี้ยครูจอยก็ยินดีค่ะ ว่าไงโน้ต โน้ตเปิดไมค์ก่อนลูก มีไหมคะมีอีกไหมคะ วันนี้ครูจอยใช้ซูมของตัวเองเนาะมัน40นาทีมันจะตัดนะคะ ช่วงที่เขา เปลี่ยนแปลงตารางเนี่ยครูจอยไม่มีสิทธิ์ใช้ซูม โรงเรียนเลยเพราะว่ามันไปซ้ำกับ คนอื่นนะคะดังนั้นก็เลยต้องใช้ซูมของตัวเองดังนั้น เดี๋ยวสัปดาห์นี้ครูจอยขอเข้าแค่ คาบ4คาบเดียวเนาะ แล้วก็เด็กก็ได้พักผ่อนกินข้าวแล้วก็พักต่ออีกคาบ5หรือเด็กๆจะทำงานค้างก็ได้นะจ๊ะ ลูกเลย มีคำถามอีกไหม ถ้าไม่มีคำถามนะคะเปิดกล้องทักทายสวัสดีค่ะสวัสดีครับแล้วก็บ๊ายบายครูจอยละออกได้จ้า สวัสดีจ้า ออกได้เลยนะคะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคิงสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆไม่ต้องทานจ้าเด็กๆไม่ต้องทานข้าวเยอะนะเดี๋ยวง่วง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า หมั่นออกกำลังกายด้วยนะเด็กๆ เฮ้ยทำไมอยู่กันหลายคนอ่ะ งงอ่ะ แฟรงค์ทำไมแกอยู่กันหลายคนกูจะงงอยู่กับใครบ้างเนี่ยอยู่หอเหรอ แกอยู่หอเหรอแฟรงค์ แฟรงค์ลูก
ครับ
แกอยู่หอเหรอแกอยู่กับใครบ้างไหนบอกครูจอยดิ
สวัสดีค่ะครูขา
อยู่กับน้อง
สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีจ้า
แฟงนำทีมโจร
แฟงทีมนะ
เตรียมตัวปล้น
โอเคงั้นครูจะขอรีบออกแล้วนะคะพอดีมีสายเข้า